คำว่าโอกาส คืออะไรครับ
โอกาสก็คือสิ่งที่ได้รับตามควรและความเหมาะสม
สำหรับพิมพลอยมองว่าโอกาสคือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ลองทำอะไรที่มันมากขึ้น
คำว่าโอกาสในมุมที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งโอกาสบางครั้งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
คือความก้าวหน้าในการทำงาน
โอกาสที่ได้เข้ามาเรียน โอกาสที่เรียนจบแล้วมีงานทำแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ถ้าโอกาสไม่ใช่สิ่งที่ได้รับ แต่เป็นสิ่งที่มอบให้ รู้จักใครที่มอบโอกาสให้คนอื่นไหมครับ
ความตั้งใจของท่านอาจารย์มุกซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยวชิรกุลเนี่ยท่านมองเห็นถึงโอกาสที่จะมอบการศึกษาให้กับเยาวชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับ
อาจารย์มุกเคยสะท้อนแนวคิดอะไรเกี่ยวกับคำว่าโอกาสไหมครับ
เป็นคนที่มองไกลค่ะ ไม่ใช่มองแค่ปัจจุบันเนาะจะมองไปข้างหน้า10 ปี 20 ปีจะเป็นอย่างนี้ไหม
เพราะเนื่องจากว่าในสมัยปี 2527 เนี่ยหมายถึงว่าการศึกษาของประเทศไทยเราเนี่ย ระดับอุดมศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จบไม่ว่าจะเป็นระดับปวส หรือปวช หรือรวมไปถึงระดับมัธยมศึกษาเนี่ยเมื่อจบแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเข้าสู่ระดับอุดมศึกษาเนี่ยได้จำนวนไม่มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มุกท่านมองเห็นถึง pain point ตรงนี้เลยมองเห็นว่าเราน่าจะมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้ครับ เราเริ่มต้นในสายสังคมศาสตร์ก่อนเพราะเรามองเห็นว่าสายสังคมศาสตร์เนี่ยเป็นที่ต้องการในยุคสมัยนั้นนะครับในปี 2027 ที่ผ่านมาก็ถึงตอนนี้เนี่ยก็ 41 ปีแล้วนะครับ
ให้การศึกษาที่ดีที่สุดที่มีคุณภาพเป็นคนที่ดีออกไปรับใช้ประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพ
พลอยทำธุรกิจขายปลีกส่งเครื่องสำอางค่ะแล้วก็มีขายรถยนต์มือสองพลอยตัดสินใจเข้ามาเรียนที่นี่เพราะว่าเห็นที่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาธุรกิจพลอยได้แล้วพอพลอยเข้ามาเรียนแล้วก็สามารถพัฒนาได้จริงๆแล้วพลอยก็ได้รับโอกาสที่ดีในการได้รู้จักกับ connection ดีๆที่ทางสาขาเชิญมาเยอะมากๆแล้วก็สามารถต่อยอดในธุรกิจที่พลอยทำอยู่ได้ความรู้ที่เรียนในมหาลัยบางคนบอกว่ามันใช้ในชีวิตจริงไม่ได้หรอกมันทำธุรกิจจริงๆไม่ได้หรอกแต่สำหรับพลอยเองที่ทำธุรกิจมาแล้วอยู่ก่อนแล้วได้มาเรียนพลอยรู้เลยว่าสามารถต่อยอดได้จริงขอแค่คุณเอาสิ่งนั้นไปใช้ คือพลอยเนี่ย ชอบในเรื่องของการประกวดแต่ว่าไม่มีโอกาสไม่มีใคร support ทางมหาลัยเขาเห็นถึงความสามารถก็เลย support พลอยให้ได้ประกวดตามความฝันแล้วก็ support แบบจริงๆนะคะทุกๆเรื่องเลยพลอยได้เห็นกำลังใจจากท่านอธิการท่านภรรยาอธิการแล้วก็จากคุณครูทุกคนจากเพื่อนทุกคนทำให้พลอยรู้สึก ดีใจอะมากกว่าตำแหน่งที่ได้มาก็คือกำลังใจจากทุกคนก็คือโอกาสที่เขามอบให้ถ้าทางมหาลัยไม่มอบให้พลอยพลอยก็ไม่รู้ว่าพลอยจะไปไขว่คว้าโอกาสจากเนี้ยได้จากที่ไหนอีก
ณจุดนั้นบางทีโอกาสมันไม่ได้สวยงามสำหรับทุกคน มันไม่ได้ใช้โอกาสมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราต้องคว้าได้เลย คือบางทีโอกาสมันต้องรอ จนทำให้ผมรู้สึกว่าผมรอจนได้เรียนพยาบาลครับ ก็คือก่อนหน้านั้นแล้วก็ไปสอบพยาบาลหลายๆที่ แต่ว่าไม่ผ่านในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนใน1ตำบล1พยาบาล ก็เลย คิดว่าโอกาสเราคงจะไม่มีในเรื่องของการเรียนแล้วครับ คือจริงๆเรียนพยาบาลที่เนี่ยครับมวงตั้งแต่ปี 49 เป็นรุ่นแรกของมวงนะครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ อย่างน้อยเราได้เหมือนสานฝันต่อในสิ่งที่เราอยากเรียนตั้งแต่ตอนแรก คือเรารู้สึกว่าเรารอคอยสิ่งที่ว่าจะต้องเรียนพยาบาลอยู่แล้วครับ ยังมีโอกาสดีว่าเอ้ยอย่างน้อยเราไปสายอื่นมานะ แต่ว่าพอเปิดพยาบาลเราเลี้ยวยังเลี้ยวกลับมาทัน เพราะตอนนั้นเราคิดว่าเรียนตอนไหนมันก็ไม่สาย ถ้าได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็จะมีความสุขเนี่ยครับ ตอนจบรุ่นแรกครับ ก็คือเรามีโอกาส ได้ทุนที่เป็นโรงพยาบาลจ้างงานเราแบบเป็นทุนได้เปล่าด้วยครับ ก็คือให้เป็นรายปีเลย แล้วก็พอหลังจากได้ทุนของมหาราช 4 ปี แล้วก็เข้าบรรจุเป็นข้าราชการเลยครับ แล้วก็โอกาสในเรื่องของการพัฒนางานมันก็มีขึ้นเรื่อยๆครับ โอกาสที่จะเข้าไปหางานในเมืองใหญ่ หรือว่าไปเรียนในเมืองใหญ่มันก็เยอะกว่าใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าโอกาสของเราอ่ะมันแต่ละคนอ่ะมันต่างกัน ผมคิดว่าโอกาสของผมที่ได้มาเรียนในโคราชผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ มันก็ดีแล้ว ถึงจะไม่ใช่ในเมืองหลวงใหญ่ แต่ว่าโคราชก็เป็นเมืองที่แบบว่าให้ความเจริญ หรือว่าเป็นแหล่งเรียนที่ดีครับ
ที่แรกพลอยก็คิดว่าเป็นมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ แต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วอ่ะที่นี่เป็นมากกว่านั้น ที่นี่เป็นประตูแห่งโอกาสค่ะ
งานก่อสร้างอ่ะมันเป็นงานอะไรที่ต้องแบบเรียนรู้อีกเยอะมากครับมันจะไม่มียุทธวิธีตำราตายตัวครับเราจะต้องเรียนรู้และ active ตลอดเวลาครับผม ผมจบปริญญาตรีทั้งหมดนะ3ใบครับผม3ใบ สิ่งที่แน่นอนล่ะที่ผมได้ใช้เลยก็คือนำความรู้ที่ได้จากการศึกษานะครับมาใช้ในการทำงานคือถ้าถามว่าความแตกต่างเนี่ยผมว่าความแตกต่างมากพอสมควรเนื่องด้วยว่าปริญญาใบแรกเนี่ยเราเรียนในขณะที่เรายังเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับพอเราเรียนในนักศึกษาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเรียนไปเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรแต่พอมาเป็นปริญญาตรีใบที่3เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรคือบางทีชีวิตวัยทำงานเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้รู้ทุกเรื่องเราก็อาจจะต้องจำเป็นแบบต้องไปหาเอาไปหาอีกตอนที่ผมเรียนเนี่ยสิ่งที่ผมได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือการเข้าไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับอันเนี้ยมันเป็นยังไงการที่เราอ่ะสมมติว่าเราได้รับมอบหมายงานมาชิ้นหนึ่งแล้วเราเป็นผู้รับผิดชอบงานชิ้นนั้นถ้าเราอ่ะทำมันสำเร็จนะครับโอกาสในการความก้าวหน้าของเรามันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น